เรื่องที่ต้องมาศึกษากันแต่ละอย่างแต่ละทีเนี่ยนะก็ดูกันไปแล้วกันว่าคุณค่าของชีวิตเราที่เกิดมาเนี่ย นักสร้างบารมีมีคุณค่ามากกว่าบุคคลอื่น เนื่องจากว่าเราสามารถจะชวนคนมาทำความดีได้แบบเดียวกับเราด้วย มันเป็นการฝึกที่เราจะมาทำหน้าที่ความเป็นกัลยาณมิตรตามอย่างที่คุณครูไม่อยากจะให้พวกเราเป็นเลย จะต้องมานั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้นะเพื่อที่ว่าแบบจะได้ทำความเข้าใจกับ จะว่าไปวิชาที่นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้เล่าพระไตรปิฎกให้พวกเราฟัง ยกเอามาย่อยให้ฟังในระหว่างที่รอคุณครูไม่ใหญ่ท่านอยู่แบบนี้จะได้คุ้น กับคำศัพท์ต่างๆในพระไตรปิฎกเห็นเรื่องราวสมมติวันหนึ่งเราได้เปิดอ่านด้วยตัวเองเนี่ยมันจะคุ้นๆเพราะเราฟังทุกวันที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะเราจะเริ่มคุ้นเราก็เริ่มมองออกเราจะเริ่มเข้าใจว่าจดประเด็นอยู่ตรงไหนจะเว้นวรรคตอนอะไรกันยังไงหลวงพี่พยายามจะเว้นวรรคตอนมาให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายรวมถึงขยายความให้ด้วยนะ คือหลวงพี่เห็นหลวงพ่อท่านเวลาท่านสอนพระไตรปิฎกก็ทำคล้ายๆอย่างเงี้ยพูดยกพระไตรปิฎกขึ้นมาแล้วขยายความ ให้คนเข้าใจพอเข้าใจเสร็จสิ่งหนึ่งซึ่งมันจะเกิดตามมาก็คือไม่ต้องจำถ้าเมื่อไหร่เราเข้าใจเราจะไม่ต้องจำเสียเวลาต้องจำเข้าใจแล้วไม่ต้องจำขอแค่เข้าใจแค่นั้นแหละเลยพยายามจะยกตัวของพระสูตรขึ้นมา แล้วก็พยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจจะได้ไม่ต้องจำ เอาแค่ว่าทราบหลักการโดยรายละเอียดไว้เนี่ยง่ายๆเนี่ยนะตามที่คุณครูไม่ใหญ่บอกนั่นแหละใจต้องให้ใสเข้าไว้แค่นั้นเองอันไหนใจขุ่นอย่าไปทำง่ายๆแค่นี้หลักการก็มีเท่านี้นะ